พี่วานมาแล้วเนี่ยดูมา
คู่นิวพอดีนะ
อาบน้ำมาหรือเปล่า
0-0
ไป
โอ้โห 1-0 นะ นะไปมา
ออก
มา หนึ่งเท่า
จะหาเลียงขากันเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ย ตีเข้านี้ก็ปล่อยอีกเหรอมาไกลๆดิ ระวังระวัง
ฟ้องหา
ออกออก มาเขาได้แต่แต้มออกเลย
สองเท่า
ออก ขามลูกปิดแล้วพี่
เสียคนเดียวเลยนะ
3-2
ไอ้ เก่าจะมุดตึ๊บเลย แต่จะเอามุดเลย
สามเท่า
กระโดดแบบข้ามเมื่อกี้ โอ้โหไป
โอ้โห แพ้ดีซะอีก
4-3
เรื่องนี้เห็นไปเลย
เอ้า
โอ้โหเป็ดอะ
มันป่าแล้วอย่างก็ แต่ต้อง
ตั้งเป็ดอะ
เต็มหมดเลย
เหมือนเราไปหา
สี่เท่า
สี่เท่าครับ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
5-4
โอ้โห
เอาพยาไฟป่ะ
ใส่เสื้อมันเหมือนนับกันมา
ปล่อยปล่อย โอ้โห ก็จะมาชงละ
โอ้โห
โอ้ ปังเมื่อกี้ก็ลงแล้วนะ
แม่จะเอามือคว้าแล้วแม่เมื่อกี้เดี๋ยวจะต้องเกี่ยว
เท่า
อ๋อทันอยู่
ปัญหาอะไรเสมอกันอยู่
เอาสุกเข้าล็อกไหม
เดี๋ยว
มีล็อกอยู่
มีล็อกมันยุบไม่ได้เก่ายอดไปแตกที่กระแทก
7 6
เออ
ไปดูเครื่องวงกลม
เอาเราเนี่ย นิ้วอะไรวะ ดูครึ่งผมอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยขนาดโยนเลย โอ้
อย่าเจ็ด
ยมาไม่นึกก็เลยนะ
อย่า
เฮ้ย พูดเลย อยู่เนี่ย
8 6
แล้วมึงมีใครก็มึงนอนกับเราเลยบอกวันนี้
เกือบจะเลิกจริงๆ
9 6
ตัวมาคู่นิ้วแล้ว โอ้ แต่ว่าพัก
ต่อเขาจะเราเลย
มันตั้งไกลแล้วมันตั้งว่ามันวิ่ง เอาไปไกลๆ
นี่ทีมที่สุโขนี่หว่า
ยอดมาตามไหม
พออยู่ทีมตามหนึ่งนี่
คู่ก็เป็นนิ้วพอดีเลยนะ
โอ้ยใกล้นิ้วเนี่ย ไอ้นิ้ว มาเร็ว มึงโลขาดแล้วมึงไม่ได้แล้ว
มึงมาคู่กูก็ได้
เออ
จะให้นิวคู่กับพี่กอง
เอา
โอ้ย
เสาแทบโยกเลย
มึงก็รอคู่กูวะ
ยังไม่ได้ลงคุยกันเนาะ
1-6
กูพูดกับใครก็ได้
ตกคนเก่งไง
โอ้ยอย่ามันนี้เลย มันเข้าไปแล้วเซ็ตเมื่อกี้อ่ะ
8-1เกมนี้งั้นนะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเตะอะไรเตะนี่เนี่ย
เอฟซีอยู่ไง
พวกอาปียังเตะ
ลูก ตะโกนมีคนรับอะไรจังจัง
9-1เลย
28 28
2 8 2 8
โอ้โห
โอ้เตะอย่างนี้ชิบหาย
เฮ้ยเอา
9 2
โอ้
เอาจะต้องเตรียม
นี่
โอ้โห
โดนไล่เขา
อะไร
แล้ว
1 2
เฮ้ยสบาย
โอ้ ยังเอา
แม่เมื่อกี้เขาว่าออกจำให้แล้วว่าข้าหวานแล้วเนี่ย
มาเร็วดิ
3 เดี๋ยว
ไป มาดิ
1 3
มันบางมันตีนเจี๊ยบไปอยู่บนยอดได้เหรอ เป็นมือก็
มาพี่ป๊อก
ดึงให้อย่างสุกไปมันกันได้เลย
สุกได้สุกมันต้องสุกเข้าห้องกัน เป็นรอบแล้วแจ๊กอะ
เห็นน่ารักเลย แต่ต้องเจ็บข้ามหรอก
โอ้โห เนี่ย
เอา
มันจะก็
2
3
มา มา เป็นลูก
4 2 3แล้ว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เย้
จะเดินไป
ไม่พี่ตัว
เตะไปจะตั้ง
ตั้งน้องพี่บอล
ไหนนะแม่
บองบอง
ตั้งไง